ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้จะมา สอนถ่ายภาพแพนกล้องด้วยสไตล์ในช่องของผมอัตพลวงศาหราช นี่มีบิ๊กไบค์ไม่ใช่บิ๊กไบค์รถรถมอเตอร์ไซค์ทั่วไปนะครับก็มีหลายท่าน คอมเมนต์กันเข้ามานะครับบอกว่าพี่ สอนตั้งค่าหน่อยสอนถ่ายหน่อยวันนี้ก็เลยจะมาทำคลิปลงในช่อง YouTube ว่า ในสไตล์ที่ผมถ่ายหรือในคลิปที่ผ่านๆมาที่ผมถ่ายนี่ผมตั้งค่ายังไงแล้วถ่ายยังไงนะครับก่อนอื่นต้องแนะนำก่อนนี่เป็นกล้อง Nikon ดี เจ็ดพัน แล้วก็เลนส์ kit ของ Nikon นี่แหละ สิบแปด ร้อยห้า F ไหลนะครับก็ซื้อมาในราคา มือสองนะครับคือหมื่นหนึ่งหมื่นสามพันบาทนะครับเป็นมือสองก็มาเลยครับเดี๋ยวผมจะผมใช้โหมด M นี่ผมใช้โหมด M นะครับผม แล้วผมจะมาถ่ายภาพให้รถวิ่งแบบ ละลายหลังเพื่อให้เหมือนรถขับเร็วๆนี่ถ่ายตั้งค่ายังไงผมผมตั้งค่าโดยใช้ค่า speed shutter ที่ สี่สิบ อ่ารอบนี้นะครับใช้ค่า speed shutter ที่สี่สิบแล้วก็ค่า F ที่ยี่สิบสอง แล้วก็ค่า ไอ เอส โอ ที่หนึ่งร้อยเพราะว่าตอนนี้ถูแดดแรงมากผมจะใช้ค่า speed shutter ที่หนึ่งร้อยเอ้ยใช้ค่า ไอ เอส โอ ที่หนึ่งร้อยมาดูนะครับว่าภาพที่ได้จากการตั้งค่า ตอนเนี้ย มันจะได้ภาพมาแบบไหน ผมใช้ค่า speed shutter ที่สี่สิบนะครับท่านผู้ชมอ่าแล้วดูจากภาพแล้วมัน มันผมว่ามัน มันยังไม่โอเคผมจะใช้ค่า speed shutter ไปที่หกสิบนะครับเพิ่มเป็นหกสิบนะครับว่าภาพจะได้ยังไงยังไง ครับผมก็เป็นการถ่ายภาพแผ่นกล้อง ของ Nikon ดี เจ็ดพัน นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปลักษณะนี้คลิปแบบนี้ก็สามารถกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ